สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ช่องทาง YouTube นะครับหลายท่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหูนะครับตัวนี้นะครับ ผมได้ถอดออกมานะครับ ก็จะเป็นของ หน้าลายนะครับ พูดง่ายๆก็จะเป็นหน้า mix นะครับ หน้า mix นะครับของ โรเยนนะครับ 1,000 วัตต์นะครับ เป็นโรเยนนะครับPCE นะครับ 7L นะครับ 1,000 นะครับกำลังอยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับขับ horn ขับมอนิเตอร์ได้หมดนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามา ชมได้นะครับ อันนี้ก็จะมีทั้งEcho นะครับพูดง่ายๆนะครับ Echo นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่6 Channel นะครับ เลือกได้นะครับ จะเป็น mono นะครับทำเป็น mono นะครับ ไมค์สายก็ได้นะครับ หรือจะเป็นสเตอร์นะครับ เสียบRCA ก็ได้นะครับ เลือกการใช้งานได้เลยนะครับ จะเอา L หรือจะเอา ทางโทรศัพท์นะครับ ได้หมดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่
เดี๋ยวไปก็ได้ลูกพี่
ได้พี่จะได้แบบมากครับ
ครับครับ
อันนี้ก็จะเป็นของวันที่3นะครับ วันที่3ของเดือนกรกฎานะครับ ของกันยานะครับ ขออภัยนะครับ เดือนกันยานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหูนะครับ ได้ถอดออกมานะครับ เพื่อจะเปิดข้างในให้ลูกค้าได้ชมนะครับ สภาพเครื่องก็ยังโอเคนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ นะครับ ข้างในนะครับ ข้างในนะครับ ท่านที่ไหนที่กำลังไม่เคยเห็นนะครับเนี่ยครับ หม้อแปลงนะครับ มีทั้งหม้อแปลงแล้วก็หม้อดันนะครับ หม้อนี้จะเป็นหม้อดัน อันนี้จะเป็นหม้อแปลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น นี่ครับ คาปา4ตัวนะครับทรานซิสเตอร์ก็ นะครับเอาเรื่องนะครับทรานซิสเตอร์นะครับ เป็นตับเลยนะครับ อันนี้ก็กำลังอยู่ที่ 1,000 นะครับ 1,000 เต็มนะครับ 1,000 เต็มนะครับ เป็นระบบของ mono นะครับนี่ ครับที่ท่านไหนสนใจก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ พัดลมระบายความร้อน1ตัวนะครับพัดลมระบายความร้อนนะครับ ไฟก็ไฟ220เรานะครับ เส้นใหญ่มากนะครับเดี๋ยว ปลั๊กไฟนะครับ เส้นใหญ่มากนะครับ ปลั๊กไฟเส้นใหญ่มากนะครับ สัญญาณเข้านะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้สัญญาณออกนะครับ ถ้าลูกค้านะครับ จะเอาสามารถไปขับไลน์ก็ได้นะครับ ลูกค้าจะเปิดไลน์ก็ได้นะครับ อันนี้เปิดไลน์นะครับ เปิดไลน์เพื่อใช้งานตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้ก็ปิดนะครับ อันนี้จะเป็นระบบของ PA นะครับ 4 โอห์มนะครับ หรือ 2 โอห์มนะครับ ตัวนี้นะครับ ข้างละ2นะครับ ข้างละ2ดอก2ดอกนะครับ channel ละ2ดอก2ดอกนะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นของโวลต์นะครับ ไลน์นะครับ70โวลต์นะครับ100โวลต์แล้วก็150โวลต์นะครับ ลากสายยาวก็เอา150นะครับ นะครับ จะมีหม้อดันนะครับ เสียงจะไม่สะท้อนนะครับ พวกนี้นะครับ เพราะมีหม้อดันนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ เครื่องใหญ่มากนะครับ แล้วก็น้ำหนักหนักมากนะครับ มือหนึ่งตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 20,000นะครับตีไปประมาณ 20,000นะครับผมดูเมื่อกี้อยู่ประมาณ 20,000 กว่านะครับอันนี้อยู่ที่นะครับมือหนึ่งอยู่ที่ 20,000นะครับ มือสองตัวนี้นะครับขายในราคาอยู่ที่นะครับขายในราคาอยู่ที่นะครับ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะครับ 1,000 วัตต์นะครับของ โรเยนนะครับ มีทั้ง Echo นะครับ มีทั้ง Echo นะครับก็จะมีจุดตรงนี้นะครับ มีรอยนี้นะครับนิดนึงนะครับมีทั้ง Echo นะครับ ถ้าเราจะใช้งาน horn นะครับกดเข้านะครับถ้าไม่ใช้กดออกนะครับ นี่ครับใครที่กำลังมองหาก็ สามารถเข้ามาชมได้นะครับ มือหนึ่งอยู่ประมาณ 20,000 กว่านะครับมือสองขายในราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ คุ้มราคาลูกค้าไปใช้งานแน่นอนนะครับสำหรับมือสองสภาพสวยนะครับใช้งานปกตินะครับอันนี้ก็เดิมๆนะครับใช้งานปกตินะครับ แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับข้างในแน่นๆนะครับ นี่ครับ18นะครับได้เลยนะครับหรือจะเป็น15 12มอนิเตอร์นะครับ เสียงตามสายได้หมดนะครับใช้งานได้หลากหลายนะครับพร้อมๆกันนะครับ8,500 บาทนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับเบอร์นี้เลยนะครับหรือมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ083 739 8945นะครับ083 739 8945อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปต่อๆไปนะครับอันนี้ของสายโลเย่นเครื่องไฟดนตรีนะครับตามภาษาตามหมู่บ้านนะครับ หรือจะไปตามหอกระจายข่าวนะครับ ได้หมดนะครับ 8,500 บาทนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับคร่าวๆน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆนะครับ แนวเสียงบางๆนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ ก็อินเข้านะครับก็เปิดแค่เลข3นะครับ เมนนะครับแค่เลข1นะครับ เสียงชัดมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็น low mid high นะครับออกจากนะครับเราสามารถปรับแต่งได้นะครับ จะโทรศัพท์ก็ได้นะครับก็จะเป็น low mid high นะครับผม อันนี้หูฟังนะครับ ครับ แรงมากนะครับเนี่ยนิดเดียวเอง นะครับนิดเดียวนะครับนะครับ นะครับอันนี้ low นะครับ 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 นะครับนิดเดียวนะครับ1,000 วัตต์วัตต์แท้นะครับกำลังดีมากนะครับ นะครับ นะครับนะครับ ถ้าลูกค้าจะเอาไลน์หรือทางอันนี้ก็ได้นะครับเลือกการใช้งานได้เลยนะครับ ใช้งานปกตินะครับทุกช่องนะครับ 8,500 บาทนะครับกำลังเหลือเยอะมากนะครับเนี่ย เปิดแค่เลข1ครึ่งนะครับ นะครับ นะครับ เนี่ย นะครับ ตัวนี้ผมต่อแค่ข้างบนนะครับนะครับ นะครับ นะครับ นะครับใช้งานปกตินะครับไม่มีข้อแคกนะครับ ทุกช่องนะครับทั้ง6ตัวนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ครับ นะครับ ข้อแคกนะครับไม่มีนะครับ ไม่มีข้อแคกนะครับ สนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 0837398945 นะครับ เบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม นะครับสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมวัตต์แท้นะครับวัตต์แท้นะครับ 1,000 วัตต์ของโรเยนนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 8,500 บาทนะครับ 0837398945 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับหม้อนี้จะเป็นหม้อดันนะครับ อันนี้จะเป็นหม้อดันนะครับอันนี้จะเป็นหม้อแปลงนะครับของเครื่องนะครับนี่ครับ ถ้าเราจะใช้งานนะครับก็เปิดหม้อดันเอานะครับใช้งานได้นะครับ 8,500 บาทนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ